ว่ากันว่านะครับโอดินเทพสูงสุดแห่งนอร์สเนี่ยนะครับสามารถใช้พลังเนี่ยจัดการซุสเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยเฮ้ยซุสเป็นถึงพระเจ้าสูงสุดของกรีกเลยนะ กราบสวัสดีแฟนๆชาว Anime Battle กันทุกคนด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้เนี่ยเราก็ได้มีประเด็นนะครับเกี่ยวกับตัวของซูสและก็โอดินนั่นเองนะครับซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าสองคนนี้ก็เป็นเทพเจ้านะครับสูงสุดของปกรณัมของตัวเองทั้งคู่เลยนะครับโดยวันนี้นะครับที่ทำสองคนนี้นะครับก็ได้มีน้องคนนึงเนี่ยนะครับเขาเนี่ยก็ได้ขอเข้ามานะครับขอเข้ามาว่านะครับ
พี่ครับพี่ ผมขอซูดเหนียวเอียนกับโอดินหน่อยครับผมว่าซูดเนี่ยต้องตุ้ยแน่ๆเลยนะครับพี่ลองจัดให้ผมหน่อยนะครับ
โอเคนะครับในเมื่อขอมาแล้วเนี่ยทางเราเนี่ยก็จะจัดให้นะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าเป็นเรื่องเดียวกันเนี่ยนะครับเราเนี่ยก็ไม่ได้มาวัดสกง skill อะไรกันมากมายนะครับซึ่งเราเนี่ยจะอิงตามในเรื่องทั้งหมดเลยนะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า feat ของโอดินเนี่ยซึ่งน้อยมากๆนะครับผมเนี่ยก็จะพูดถึงตำนานหลักๆด้วยเช่นกันของทั้งสองตัวนี้ด้วยนะครับเพราะงั้นนะครับคลิปนี้เนี่ยตั้งใจฟังกันทุกคนด้วยนะครับอันดับแรกนะครับก็มาเริ่มต้นที่ซุสกันก่อนเลยดีกว่านะครับเทพเจ้าของเรานะครับก็คือเขาเนี่ยเป็นเทพเจ้านะครับสูงสุดนะครับของปกรณัมกรีกของเขานั่นเองนะครับซึ่งก็แน่นอนนะครับคำว่าสูงสุดนี่ก็คือแข็งแกร่งที่สุดแล้วนะครับและเป็นเทพเนี่ยผู้ที่มีคนสรรเสริญเนี่ยมากที่สุดแล้วนะครับก็คือซุสนั่นเองพลังของเขานะครับภายในเรื่องของ Record of Ragnarok เนี่ยนะครับก็มีโผล่มาแค่นิดเดียวนะครับซึ่งก็ไม่ได้เวอร์วังอะไรมากมายนะครับกลายเป็นเทพเจ้าเนี่ยที่ใช้แต่กายภาพมากกว่าในการเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็ตัวของ speed ความเร็วนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยซุสนะครับก็จะเผยการต่อสู้เนี่ยให้เห็นระหว่างการต่อสู้กับของอดัมนั่นเองนะครับซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะครับทุกคนหลักๆก็จะมีท่า basic การต่อสู้พื้นฐานทั้งหมดเลยนะครับในการใช้กายภาพนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็ต้องบอกก่อนเลยนะว่าพลังจริงๆเนี่ยของซุสนะครับมันไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าตอนลงแข่งเนี่ยนะครับซุสนะครับได้กำหนดพลังตัวเองเนี่ยไว้ว่าจะใช้พลังแค่เท่านี้นะครับเพื่อต่อสู้กับมนุษย์นั่นเองหรือเอาง่ายๆเรียกว่าต่อให้มนุษย์นั่นแหละครับนะฮะซึ่งการต่อสู้นี้นะครับซุสเนี่ยก็ไม่ได้ใช้พลังเนี่ยที่เป็นพลังของซุสเลยนะครับซึ่งก็คือสายฟ้านั่นแหละครับนะฮะตรงนี้เนี่ยนะครับจึงทำให้หลายคนเนี่ยงงกันเลยนะครับว่าเอ้ยทำไมซุสเนี่ยมีแค่กายภาพนะครับไม่ได้ใช้พลังของตัวเองอย่างเต็มที่เลยนะครับโอเคนะครับในเมื่อ feat ของแอนิเมะเนี่ยหรือมังงะมันมาแค่นี้นะครับผมเนี่ยก็จะไปเอานะครับ feat จากตำนานหรือนิยายของซุสเลยจริงๆนะครับตามตำนานหรือนิยายแล้วนะครับซุสเนี่ยนะครับเขาเนี่ยเป็นเทพเจ้าสูงสุดของตำนานปกรณัมกรีกนั่นเองนะครับเป็นเทพผู้ปกครองโลกมนุษย์และเขาโอลิมปัสนั่นเองนะครับบิดาแห่งโอลิมเปียนนะครับเทพเจ้าสายฟ้าแห่งท้องนภานั่นเองนะครับซึ่งก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าหากให้เล่าเนี่ยมันคงจะยาวมากกว่าสามสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงอย่างแน่นอนนะครับทุกคนเอาสั้นแล้วกันนะครับซุสเนี่ยนะครับเขาเป็นโอรสนะครับคนสุดท้องของยักษ์ไททันโคนอสนะครับพ่อของเขาเนี่ยนะครับก็คือโคนอสนั่นเองเป็นเทพแห่งกาลเวลานะครับซึ่งเป็นเผ่าไททันเนี่ยเหมือนกันนะครับมีพี่น้องอย่างที่เรารู้จักกันนะครับโพไซดอนนะครับ เฮดีสนะครับหรือเรียกได้ว่าฮาเดสนั่นแหละนะครับทุกคนนะเรียกได้หลายรูปแบบเลยนะครับทั้งสามคนนี้นะครับได้โค่นล้มเนี่ยบิดาของตนเองนะครับและตั้งตนเนี่ยเป็นผู้ปกครองโอลิมปัสนั่นเองนะครับแดนมนุษย์และแดนนรกนั่นเองนะครับทุกคนพลังของซุสนะครับถ้าตามตำนานแล้วเนี่ยนะครับอย่างที่ได้รู้กันอยู่นะครับว่าซุสเนี่ยก็คือเทพเจ้าแห่งสายฟ้านะครับเพราะฉะนั้นนะครับอาวุธของเขาเนี่ยก็คือสายฟ้านะครับแบบไม่ต้องสงสัยเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่านะครับเขาเนี่ยก็จะมีพลังสายฟ้านะครับของเขาเนี่ยเป็นอาวุธเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งนะครับสายฟ้าตัวนี้นะครับก็สามารถแปลงรูปแบบการโจมตีได้หลากหลายรูปแบบนั่นเองนะครับแต่ก็แน่นอนนะครับว่าถึงแม้จะไม่มีสายฟ้าเนี่ยซุสก็จะมีนะครับพละกำลังที่มหาศาลนะครับเพราะว่าพ่อของเขาเนี่ยเป็นถึงเผ่าไททันเลยนะครับแน่นอนว่าพละกำลังเนี่ยย่อมมหาศาลอย่างแน่นอนนะครับความสามารถอื่นของเขาเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสายฟ้าแค่อย่างเดียวนะครับซุสเนี่ยเขาสามารถแปลงกายหรือแปลงร่างได้ด้วยนะครับซึ่งเนี่ยทำให้มีพลังมหาศาลมากกว่าเทพทั่วไปได้อีกนะครับอีกทั้งนะครับยังสามารถใช้คำสาปได้สารพัดนะครับเช่นการสาปแช่งหรือว่าการสาปให้เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยเป็นอมตะเพื่อที่ตนเนี่ยนะครับจะได้ลงมือทรมานผู้นั้นไปตลอดชีวิตก็ได้นะครับซึ่งซูสเนี่ยนะครับเป็นเทพนะครับที่มีความสามารถเนี่ยหลากหลายรูปแบบเลยก็ว่าได้นะครับแต่ถ้าตามแอนิเมะแล้วก็นะครับซุสเนี่ยก็จะเล่นกับกาลเวลาได้ด้วยนะครับซึ่งก็แน่นอนนะครับก็ได้พลังของพ่อมาเต็มๆด้วยนะเพราะงั้นนะครับ feat ที่เล่ามาเนี่ยก็จะอิงจากด้านตำนานด้วยส่วนหนึ่งนะครับจากอนิเมะและมังงะด้วยส่วนหนึ่งนะครับซึ่งเราเนี่ยก็จะให้ความรู้น้องๆไปด้วยกันนะครับต่อมานะครับเรามาดูพลังของโอดินกันดีกว่านะครับโอดินนะครับในนะครับ Record of Ragnarok เนี่ยก็ยังไม่ได้โชว์ feat อะไรหรอกนะครับแค่ออกมาทำเชิงนะครับขู่นะครับเหล่าบรรดาเทพนะครับรวมถึงบุดด้าด้วยนะครับซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าฉากนั้นเนี่ยบุดด้านี่ไม่ได้เกรงกลัวเลยนะครับแต่ว่านะครับพลังของโอดินเนี่ยว่ากันว่านะครับอยู่ที่จุดสูงสุดที่สุดของเทพแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเรานะครับมาดูพลังของโอดินนะครับในฉบับของตำนานหรือว่านิยายกันดีกว่านะครับโอดินเนี่ยนะครับเขาเนี่ยเป็นบิดาของเหล่าทวยเทพแห่งแอสการ์ดนะครับซึ่งก็คือเทพนอร์สนั่นแหละนะครับทุกคนนะและได้ขึ้นชื่อว่านะครับเป็นเทพเจ้าสูงสุดของปักกรนำนอร์สด้วยนะครับเรื่องราวของโอดินนะครับก็ไม่ได้สวยหรูหราไปนะครับเหมือนเทพทั่วไปนักนะครับอารมณ์ของโอดินนะครับก็เหมือนแบบว่าเทพเนี่ยนะครับที่พยายามจะแข็งแกร่งนะครับเป็นเทพเนี่ยนะครับที่ใฝ่นะครับรู้ตลอดเวลาเลยก็ว่าได้นะครับถึงแม้ว่าตัวของโอดินเนี่ยนะครับจะเป็นคนสร้างโลกนะครับแต่ไม่สามารถล่วงรู้ความเป็นไปได้ของมันนะครับซึ่งก็คือสร้างมาแล้วก็ไม่ล่วงรู้ว่าจะเป็นยังไงนั่นเองนะฮะรวมไปถึงนะครับในอนาคตด้วยนะครับโอดินเนี่ยจึงมัดขาตัวเองไว้กับต้นไม้โลกนะครับซึ่งต้นไม้นี้นะครับมีชื่อว่านะครับอิกดราซิลนั่นเองนะครับถ้าจะให้เล่าถึงประวัติของอิกดราซิลเนี่ยคงยาวนะครับเพราะงั้นนะครับเอาแค่น้ำน้ำเนื้อๆก็พอนิดๆหน่อยๆนะครับตรงนี้ก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นต้นไม้โลกนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเขาเนี่ยนะครับได้ผูกขาตัวเองเนี่ยเพื่อทรมานตัวเองเป็นเวลา เก้า วันนะ เก้า วัน เก้า คืนนะครับจนสิ้นใจนะครับแต่ก็ฟื้นคืนชีพกลับมาอย่างไม่เจ็บปวดนะและพลังใหม่ที่สามารถล่วงรู้ความลับของจักรวาลและความเป็นไปได้ของโลกทั้งเก้าได้เอาง่ายๆก็คือล่วงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในอนาคตและอดีตปัจจุบันนั่นเองนะครับและทั้งหมดของเก้าโลกเลยก็ว่าได้นะครับถึงแม้ว่าโอดินเนี่ยจะได้รับพลังเนี่ยที่มากมายเพียงพอแล้วนะครับแต่เขานะครับก็ยังนะครับใฝ่หาความรู้นะครับต่อไปนะครับโดยการที่จะดื่มน้ำพุศักดิ์สิทธิ์จากรากของต้นไม้อิกดาซิลอีกครั้งนั่นเองนะครับจริงๆนะครับตัวของโอดินเนี่ยจะดื่มเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแต่ว่าโอดินเนี่ยเขาถือนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นเทพสูงสุดนะครับเพราะงั้นตัวของเขาเนี่ยเลยแลกดวงตาของเขากับน้ำพุนั่นเองนะครับเอาง่ายๆคือเอาดวงตาไปซะแต่ว่าเอาพลังของน้ำพุเนี่ยมาใส่ค่าแทนนะครับประมาณนั้นเลยนะครับต่อมานะครับก็จะเล่าถึงพลังความสามารถของอาวุธของเขาด้วยนะครับแน่นอนว่าตัวของโอดินเนี่ยนะครับเขาเนี่ยเป็นผู้ที่ถือครองอาวุธนะครับหอกกุงเนียหรือกุงนีก็ได้นะครับซึ่งสามารถเรียกได้สองรูปแบบเลยนะครับมีความสามารถเนี่ยเป็นคล้ายๆกับตัว จี พี เอส นะครับก็คือนำวิถีอ่ะเออสามารถเนี่ยโดนปายังไงก็เข้าเป้าอะครับทุกคนคือมันนำวิถีอ่ะหนำซ้ำนะครับตัวเขาเนี่ยยังมีพละกำลังเนี่ยที่เรียกได้ว่าสามารถขว้างอสรพิษเนี่ยที่มีความยาวเท่าโลกได้เนี่ยโอ้โห เอาง่ายๆก็คือนะครับพละกำลังเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรจากซุสเหมือนกันนะครับก็พอๆกันแหละนะครับและเขาเนี่ยนะครับก็ยังนะครับสามารถควบคุมสายฟ้าได้แบบทอด้วยนะครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ยค้อนของทอเนี่ยหรือค้อนโยเนียเนี่ยก็เคยเป็นของโอดินมาก่อนนั่นเองนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้โอดินเนี่ยสามารถเรียกใช้สายฟ้าได้แบบเดียวกันนะฮะพลังอีกอย่างของโอดินก็คือความเป็นอมตะจากแอปเปิลทองคำนั่นเองนะครับซึ่งทำให้ไม่มีวันแก่วันตายนั่นเองนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาเนี่ยก็ต้องสิ้นใจลงนะครับโดยหมาป่าเฟนริดนั่นเองนะครับในสงครามของแร็กนาร็อกนะและนี่นะครับก็เป็น feat ของตามตำนานโอดินนั่นเองนะครับซึ่งเราเนี่ยก็จะหยิบยกมาพูดคุยกันในท้ายคลิปนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะครับพลังของทั้งคู่เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับทุกคนอันดับแรกเลยนะครับซูสเนี่ยนะครับมีสายฟ้าที่ทรงพลังนะครับสามารถเล่นกับกาลเวลาได้นะครับและก็นะครับมีความสามารถในการสาปแช่งต่างๆได้ด้วยนะครับสามารถในการแปลงร่างนะครับเป็นนั่นเป็นนี่เป็นนั่นได้หมดเลยนะครับมีพละกำลังเนี่ยมหาศาลระดับหนึ่งนะครับต่อมานะครับก็เป็นพลังของโอดินนะครับซึ่งมีอาวุธเนี่ยที่ทรงพลังอย่างหอกกูเนียนั่นเองนะครับและสามารถเนี่ยรอบรู้จักรวาลได้เลยนะครับพลังรอบรู้ระดับจักรวาลนั่นเองนะฮะรวมทั้งนะครับเขาเนี่ยสามารถสร้างโลกต่างๆเนี่ยได้ขึ้นอีกมากมายด้วยนะครับเรียกได้ว่าพลังเนี่ยยิ่งใหญ่มากเลยนะฮะและตรงนี้เนี่ยนะครับตัวของเขายังสามารถนะครับใช้สายฟ้าได้ด้วยนั่นเองนะฮะส่วนด้านพละกำลังนะครับก็อย่างที่บอกครับสามารถขว้างอสรพิษเนี่ยที่มีขนาดนะครับพันรอบโลกได้เนี่ยนะครับขว้างได้เลยนะเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะครับพละกำลังเอาง่ายๆคือพอกันกับซุดเลยนะครับทุกคนตรงนี้นะครับก็ต้องขอย้ำก่อนเลยนะครับว่าเป็น feat ตามตำนานเนี่ยรวมเข้ามาด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่า feat ในอนิเมะหรือมังงะเนี่ยมันน้อยจนเกินไปนะครับซึ่งทำให้เราเนี่ยไม่เห็นภาพสักเท่าไหร่พี่เลยจึงหยิบยกมาจากตำนานมาด้วยนะครับทุกคนสักส่วนหนึ่งนะส่วนถ้าถามนะครับว่าใครเนี่ยจะเป็นผู้ชนะนะครับ คนชนะเนี่ยตอนนี้พี่ให้เสมอกันนะครับเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นเทพปกรณัมสูงสุดด้วยกันนะครับและมีพลังที่มหาศาลเช่นเดียวกันนะครับหากใครนะครับมีความคิดเห็นหรือว่ามีผลการวิเคราะห์เนี่ยที่แตกต่างจากที่พี่เนี่ยวิเคราะห์จากตำนานหลักๆแล้วนะครับก็สามารถคอมเมนต์ลงได้เลยนะฮะทุกคนนะพี่เนี่ยจะไปอ่านอย่างแน่นอนนะครับและท้ายคลิปนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กันด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Anime Battle กันด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ในคลิปนี้นะครับขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับทุกคนไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย